สวัสดีครับ บรรทุกดีครับผมอำเภอวังสามหมอ มาครับวันนี้พาชม สินค้าเข้าใหม่ครับมี เจ้ามิตซูหกล้อคันนี้ครับ รถปลดระวางของกรมทางหลวงชนบทนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม เพิ่งเข้ามาเมื่อวานนะครับ ขับมาเมื่อวานนี้เลย ครับพาชมคร่าวๆรถคันนี้ขับมานะครับ เครื่องเกียร์ดี ระบบเบรกอะไรสมบูรณ์นะครับ พาชมคร่าวๆกันเลย นี่ครับ ภายในหัวเก๋ง FK455H นะครับตัวนี้ กระบะด้านข้างมีผุนะครับผุ ต้องเปลี่ยนเลยครับตัวนี้ พื้นกระบะก็มีผุนะครับพื้นกระบะแต่ไม่ทั้งหมดนะครับมีแค่ตรงจุดนี้นะครับ มีแค่ตรงจุดนี้ เครื่องปั่นไฟมาใหม่นะครับไม่ใช่มาใหม่หรอกผมซื้อไว้สักพักแล้วเป็นของ ปลดระวางของโรงพยาบาลนะครับใช้งานไปแค่340ชั่วโมงเองนะตัวนี้ เดี๋ยวรีวิวทีละอย่างครับผมพาดูรถก่อน ดูคัสซีครับ เครื่องดีเบรกดีเกียร์ดีนะครับ ยางเต็มทุกเส้นนะครับยางเต็มทุกเส้น ขับมาเมื่อวานนี้เลยครับผมขับมาเมื่อวานนี้เลย ครับ พอดีมาผมก็เลยแวะไปเอาพวกแหนบพวกอะไรมาด้วยเลยครับ แหนบเครื่องปั่นไฟที่ผมซื้อไว้ ดูคัสซีก่อนครับ ไอ้พวกนี้มัน ไม่เป็นไรนะ นี่ผมให้ดู มาดูตัวจริงเอานะครับ มันเป็นซับด้านนอกนะตัวนี้ ไม่ได้มีผลอะไรนะ ไม่ได้มีผลอะไร ตัวนี้เป็นเครื่อง 6D14 นะครับตัวนี้ 6D14 ตัวนี้เป็นเครื่อง 6D14 กรมทางหลวงชนบทครับจังหวัดกาฬสินธุ์ตัวนี้ กระบะความยาวคร่าวๆจากสายตานะครับน่าจะมีประมาณ5เมตร50บวกครับ5เมตร50ถึง6เมตรเนี่ยครับกระบะ เหมาะกับการติดเครนมากเลยนะคันนี้ผมบอกเลยเหมาะกับการติดเครนมาก ภาพรวมก็โอเคนะครับถือว่าสวยถือว่าใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ ระบบไฟอะไรออกครบหมดนะยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะครับ รถเขาใช้งานอยู่ครับแล้วก็ปลดระวางเลย ขับมาจอดทุกคัน ไปถึงรถคันนี้ผมไม่ได้ไล่เบรกไล่คลัตช์เลยนะใส่แบต สตาร์ทขับกลับได้เลย คันนี้ผมเอา178,000 บาทครับ พร้อมขับกลับไปนะเดี๋ยวผมแบตมันไม่มีมานะเดี๋ยวผมให้แบตไปด้วย1คู่ เดี๋ยวให้แบต1คู่นะครับ 178,000 บาทครับ เข้ามาชมรถได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัด อุดรธานีนะครับผม พาขึ้นดูเครื่องปั่นไฟบ้าง ตัวนี้เป็นตรงเตงของสาลี่ครับสาลี่ผมได้มานานแล้ว แหนบตัวนี้ก็จะมาเสริมให้ลูกค้าครับเสริมให้คันนี้ ลูกค้า ให้ติดดัมฮะดูตัวนี้ครับ แห้งๆเลยนะ ตัวนี้สภาพแห้งๆเลย เครื่องปั่นไฟนะครับตัวนี้ ขนาด 150 kVA นะตัวนี้ ปลดระวางจาก โรงพยาบาลนะครับใช้งานไปแค่340 ชั่วโมง นี่ หม้อน้ำครับหม้อน้ำไม่ล้มเลยนะ ไม่ล้มเลยไม่ได้ล้างนะครับไม่ได้ล้าง ตัวนี้ เอามาไว้นานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เอาเข้ามาเพิ่งจะได้รีวิวเนี่ยครับ เพิ่งจะได้รีวิวเลย ตัวนี้ โอ้ ได้แผลอีกแล้ว <laughs> เดินไม่ระวัง ฝาครบนะครับพวกฝาพวกเราอยู่ครบหมดนะ ฝาเราอยู่ครบหมดฝาอยู่นู่นครับฝา อันนี้ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับใช้ได้ทั้งไฟ220แล้วก็ไฟไฟ220แล้วก็ไฟ380นะครับใช้ได้หมดเลยนะ ตัวนี้ เครื่องปั่นไฟผมขายอยู่ 220,000 นะครับเครื่องปั่นไฟ 220,000 พร้อมใช้งานนะ ผมยังไม่ได้ล้างเฉยนะ ตัวนี้เป็นท่ออ่อนมัน นะ เครื่องปั่นไฟอยู่ 220,000 นะครับพร้อมใช้งานนะครับ สภาพดีนะผมบอกให้สภาพดีผมไม่ได้ล้างเฉยนะ ตัวนี้ เขาขายกันอยู่ สูงอยู่นะเขาขายกันอยู่สูงอยู่ผมแจ้งเลย ขายกันอยู่มีเหยียบ3ครับ เกือบ 300,000 นะเขาขายกัน ตัวนี้เป็นท่อมันครับ เครื่องปั่นไฟปลดระวางจากโรงพยาบาล อันนี้ไม่รู้ว่าเขา มาส่งอะไร อันไหนครับ
ครับสวัสดีครับไอ้รถด้านหลังนี่ขายบ่เนาะครับ
คันไหนครับ
ไอ้จอดที่ร้านนี่นะ
มอไซค์บอกครับหรือว่าไงครับ
มอไซค์ครับ
มอไซค์ยังไม่ได้ขายครับ ครับผมยังไม่ได้ขายถ่าเล่มทะเบียนครับ ครับขอบคุณมากครับครับ พอดีมอไซค์ผมระงับการขายอยู่ ตัวนี้ผ่านไปแล้ว เดี๋ยวพามีเข้าใหม่อีกมี เป็น Big M ครับ Big M 4 ประตู ตัวนี้กระบะครับกระบะจะขึ้นให้ลูกค้าจะขึ้นให้คันดำครับจะขึ้นให้คันนึง พอดีปลดเอาเคนตัวนี้ลงแล้ว ชุดเคนนี้ก็ขายนะชุดเคนนี้ก็ขาย พร้อมกระบะ นี่เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าทำสีใหม่นะครับกระบะเก่าแต่ว่าทำสีใหม่ เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าครับคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะ ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วครับ
ครับขอเบิ่งได้ด้วยครับ
ครับครับ คันนี้ลูกค้าจองแล้ว ตอนนี้ครับ ครับครับ ตัวนี้กระบะพร้อมเคนนะครับ เคนแปดเหลี่ยมนะ 2.3 ตัน ชิเมว่า พร้อมสปอร์ตไลท์พร้อมชุดนี้เลยนะทั้งชุดนี้เลย ทั้งชุดนี้เลยไปยกใส่6ล้อได้เลยผมยกลงจากNPR นะครับคัสซี74คันนี้ผมชุดนี้ผมเอาทั้งเคนทั้งเป็นเคนเก่านอกนะเก่านอก3ปอก2ชักตัวนี้ผมเอา 130,000 ทั้งกระบะทั้งเคน ล็อกกี้ตัวนี้ พร้อมใช้งานล็อกกี้ FTR 195 แรงนะ รถปลดระวางจากการไฟฟ้านะตัวนี้เคน 3.4 ตัน 4 ปอกนะ ตัวนี้ 3.4 ตัน 4 ปอกรถใช้งานอยู่นะครับรถผมใช้งานเองคัสซีสวยเครื่องดียางหน้าใหม่นะครับยางหน้าใหม่เลย ตัวนี้ผมเอา 390,000 อ่ะเอาไปเลย 390,000 พร้อมใช้งานนะถูกนะถึกๆเลยคันนี้ ให้ดูกันเลย 390,000 ครับ พร้อมใช้งานทะเบียนม79นะล็อกกี้ทะเบียนม79พอดีลูกค้ามาชมมอไซค์ครับแต่ผมหยุดการขายไปก่อนเพราะว่าเอกสารยังไม่พร้อม ตัวนี้ก็ไปดูตามรีวิวเก่าๆนะครับรถตัก นี่ครับ Big M Big M ฝาแดงจอโค้งนะตัวนี้จอโค้ง พร้อมใช้งานนะทะเบียนม79ครับพร้อมใช้งานรถปลดระวังกรมประมงนะครับของมุกดาหารผมเพิ่งได้มานะคันนี้เพิ่งได้มา ไม่ได้กุญแจมานะครับแต่เครื่องดีนะครับคัสซีดีเกียร์ดี แอร์ต้องไปทำเอานะครับแอร์ ต้องไปทำเอา ตัวนี้ผมขายอยู่ที่ เอา 49,000 แล้วกันครับตัวนี้ 49,000 4 ประตูนะ Big M 4 ประตูฝาแดง จอโค้ง4 ประตูฝาแดงจอโค้งนะครับตัวนี้ 49,000 นะครับพร้อมใช้งานเลยนะพร้อมใช้งานเลย ไอตัวนี้เอาไป 25,000 นี่ขาดทุนผมบอกเลยพร้อมใช้งานนะพร้อมขับ ขาดทุนครับตัวนี้ ตุ๊กตุ๊ก สนใจก็เข้ามาชมรถได้ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับสอบถามเพิ่มเติมก็ 0816702993 นะครับเพิ่มเบอร์โทรผมก็ไปใน ID Line นะครับจะเจอผมเลย ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ฝนตกครับบรรยากาศฝนตก เละเหมือนเดิมยังทำอะไรไม่ทันเลย ด้วยตัวเองทำงานหลายอย่าง พาไปดูเครื่องเรือหน่อยดีกว่าเครื่องเรือ ไปกินอะไรมาครับนะ ก๋วยเตี๋ยวเหรอ <laughs> เครื่องเรือครับพาชมเครื่องเรือนะเครื่องเรือนี่ปลดระวังของเทศบาล มุกดาหารครับตัวนี้200 แรงนะ200 แรงสภาพเครื่องสวยนะครับแต่ยังไม่ได้เทสระบบยังไม่อะไรเลยนะ ตัวนี้ สภาพก็ถือว่าสภาพใหม่ครับ ประมูลได้มาจาก เทศบาลเมืองมุกดาหารนะครับตัวนี้มันมีอยู่2ตัวนะครับผมเอาตัวละ50,000ตัวละ50,000ไปเช็คเอาเลย ขนาด200นะครับ โอเคครับผมสอบถามเพิ่มเติมก็ 0816702993 นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ